สวัสดีครับเสียเอครับผม
อืม
วันนี้เรามาตรวจมันครับเสียแฮกครับผมนี่อันนี้คือ2018ครับอายุ14เดือนครับนี่ครับ นี่ครับปลูกไว้ใช้ป้อยครับประมาณจาก2ร่องครับเนี่ย เป็นว่าจะปลูกอันนี้ครับเนี่ยนี่ ครับระยะความสูงประมาณ
2 เมตร
4 เมตรพุ่นเลย
ครับประมาณ4เมตรครับ8ศอกได้อยู่ครับเนี่ยนี่ครับเบิ้งความสูงผมนี่ผมก็สูง170ครับเนี่ย นี่ครับความสูง นี่ครับเขามาซุ่มครับเขามาซุ่ม2ร่องครับ2ร่องนี่ นี่ครับ2018ครับเบิ้งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งหัวเขาหัวดู
ป
ปิงไม่รู้
ลูกไว้เอาแนว
เนี่ยเขาปลูกไว้เอาเนี้ย14เดือนนะเขายิกู้เนี่ย
เอาบ่ตัดลูกดิ
โอ้14 เดือน
มี ไปแล้วไหม
นี่เขาอันมาเบิ้งหัวกันหาพี่น้องเบิ้งหัวกันฟังกัน
ไงสมคำหรือบ่
เนี่ยสูงหรือบ่ นี่
โอ้ไงอยู่
ครับนี่ครับพี่น้อง
ไอ้
นี่ครับ
กูถัง ส่งกูถัง
14 เดือนครับ 14 เดือน
14 เดือนครับ
โอ้โห
เอาน้ำพี่น้องเขาเบิ้งดีดู
หัว
เอาอีกเลย
ให้พี่น้องเขาเบิ้งหัวครับ
ไอ้เก๋มันก็นะ14 เดือน
นี่ครับ14เดือน
บอกว่ามาท้ายรูปเมื่อนั้น้มันก็ลงมา
โอ
นี่ครับ
เป็นแต่จงนะเว้ยเถอะ
นี่ครับ
ไม่ครับไม่
พี่น้อง14เดือนครับ
เขาก็บอกแนวมาเทียบนะวะขวดน้ำล้มอย่างบ่มี
ครับ 2018ครับผมพี่น้อง นี่ปลูกไว้2ร่องครับปลูกไว้แนวสีแฮกว่าปลูกไว้เอาแนวท่าน พี่น้องเบิ้งเลยหัว นี่ครับ ถ้าจุ้งไว้ มองสูงๆครับพี่น้องมัน อยู่ตกโลกครับถ้าว่าไปปลูกคุมมันตกโลกถ้าเอาจงไว้โดน ถ้าปลูกในจงใน14เดือนนี่นี่เป็นท่านี้นะครับเนี่ย นี่ครับ ไหนให้ครับไหนให้แปลงให้มันได้ละเอียดครับ
ยังเนี่ยบักทุเรียนติเนี่ย
จกหลุม
ฮะบักทุเรียนติเนี่ย
เรียนบ่เกิด
ตายโคโลมาไป
นี่ครับเดี๋ยวพ่อที เดี๋ยว
วันงูเหลี่ยม
ให้พี่น้องเขาเบิ้งดี
พี่กู้ยกมือหน่อย เดี๋ยวทอนพันไปขยาย
ลกขึ้นไปเลยนะให้เอยกโชว์ด้วย ยกไหววะ
ยังไหลหัวอยู่
อันนี้มันคือร้อยดีใช่ปะ
เดี๋ยวธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวให้เอาขึ้นโชว์พี่น้องเขาเบิ้งเลยเนาะ ที่ได้กู้หรอกมั้ง
กู้อยู่เดี๋ยวทอนพันไปขยายอยู่
เบิ้งพ่อให้ดิ
เอาดูงี้ดิปึกรถเลย
ระวังจิบมือ
เอาดูงี้ดิรถเลย
นี่แหละเรียนตัด
เอาเงาน่ะไปปักเบิ้งน้ำ โอ้มันขาว รถชีพมั้ย ไม่
ระวังแย่งขาดนะ
ไม่ โอ้
หัวอยู่ไหนก็ได้
เดี๋ยวหยุดหยุด
<laughs>
หยุด
กูบอก
เอา ใส่ขวดขวดอย่างเดียว
คุณรอเงินครับ
ว้าแบบนี้เบิดแปลงที่จัง
พี่น้องเขาเบิ้งรถ14 เดือนเบิ้งอ๋อพี่น้องเอ้ย
ได้ฉีดยาบ่เนี่ย กี่ฮอร์โมนบ่
ขีด
ตึกเทียน
ขีด10เที่ย
อันนี้ฉีดฮอร์โมน10เทียปั่นต้นไม้วะ <laughs> ปุ๋ยเทีย ทั้งดิน
อีก3เที่ย
ทั้งดิน3เทียฉีดฮอร์โมน10เทีย
นี่ครับ
เกิดที่ไหนมา14 เดือน
เกิด
เกิดอะไรสร้างไหม
บ่ม
เสียใส่ถุงไว้
ขี้หัวไตไปเองขึ้นมา
หัวเต็มแทงไปเลย
มือมันพี่นะ มือมันพี่ หนึ่งสองสาม วางอย่ามันขาด
เพื่อราคาทางดักเจ้า มันยาวไปพุ่นนั่นน่ะ
มันไปหากันด้วย มันไปหาหัวเงาพูดไปกินเนี่ยน้ำ
เรียนอีก โอ้โห
หนึ่งสองสาม ขาด
ขาดขวนขาดขวน
แต่เอาขึ้นมา
ขาดขวน
ขาด
โอ้หัวแทงล่างด้วยนะ
ดึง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 
นี่จะกลัวเลย
พี่น้องเอาเบิ้งดิ เอาแบกแบกแบก แบก
โย่
นี่ครับ ครับเบิ้งนะครับ อายุ14เดือนครับผม
ขาดหัวนึง
หัวหนึ่งหัวนี่เอามาต่อได้ไหม ไม่มาต่อได้ไหม
50ถึง60ครับเนี่ย
เออ
นี่ครับ
โอ้ต้อง
อยู่ในไร่ของเสแฮกมีแต่รุ่นนี้นะครับด้วยนะครับประเทศกูอยู่ประมาณ9 เดือนครับ นี่ครับรุ่นนี้แหละ ครับ ครับฝากเสียเจพ่อครับเนี่ย นี่
นี่ระบบ นี่ครับระบบในที่ใหญ่วันนะครับ <laughs>
ผมบอกเลยว่าเขาจะให้แบบนี้วะ
พี่น้องเอาซ้ำนี้ครับ
ถ่ายรูปเลย
ได้ ถ่ายรูป แล้วงัดอันซุ้มที่เหลืออยู่ครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมครับ